สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับในส่วนของตัวเจ้า iPhone 12 Pro Max กับตัว Note ยี่สิบ Ultra 5G ตัวนี้นะครับเป็น อ่าเรือธงนะครับของแต่ละสองค่าย อันนี้พี่ชอบ Note น้องชอบ iPhone นะครับ อันนี้เป็นเครื่องของผมนะครับ อันนี้เป็นเครื่องของน้องชายนะครับ ก็วันนี้ก็ยืมน้องนะครับมารีวิวนะครับ อันนี้เพิ่งได้มานะครับสดๆร้อนๆเลยเมื่อ สองวันก่อนเองนะครับ ก็ตัว อ่านี่เป็น Pro Max นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ Ultra นะครับ 5G นะครับของผมเองนะครับ ก็ออกอ่าซื้อไล่ๆเรียกกันมานะครับ อ่าในส่วนของตัว หน้าจอนะครับก็ ตัว Note ยี่สิบ เนี่ยก็จะมีความยาวกว่านิดนึงนะครับ ความกว้างของจอนะครับก็ ตัว ก็ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ความกว้างนะครับก็ ก็มีความใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับของเจ้า ทั้งสองตัวนี้ทั้ง Samsung แล้วก็ iPhone 12 Pro Max นะครับก็คือตัวด้านหลังนะครับ ส่วนความบางนะครับความบางก็ประมาณนี้นะครับ ความนูนของกล้องนะครับก็เนี่ยครับ ตัวตัว โน้ตก็อาจจะนูนกว่าเยอะอยู่นะครับ ในส่วนของ ความละเอียดของกล้อง ในในส่วนของกล้องนะครับ ปุ่มนะครับ ตัว iPhone จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ตัวโน้ตจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ตัวปุ่มกดปุ่มปิดนะครับ โอเค ในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็เป็น signature ของเขานะครับ ก็ iPhone ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Samsung ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีเนี่ย สีของแต่ละแต่ละค่ายเนี่ย ตัวนี้อ่าเป็นสีน่าจะเป็นสีเฉพาะนะครับของ Note ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นสีอ่า Pacific Blue นะครับของตัวเจ้า iPhone 12 นะครับ ก็ อ่าเหมือนเป็นตัวเปิดตัวของเขานะครับ คือถ้าสีนี้คือรู้เลยว่าเป็น iPhone 12 นะครับ ก็ตัว Note ยี่สิบ ก็ในรูปของกล้องเองหรือว่าสีตัวนี้เองก็รู้เลยว่าเป็น Note ยี่สิบ นะครับ ต่อไปผมจะพา ในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ก็คือผมไม่ได้พูดถึงนะครับ เพราะว่าก็ การใช้แต่ละแต่ละค่ายเนี่ยอย่างพี่ก็ชอบ Samsung น้องก็ชอบ iPhone ก็คือการ คือมันมันแล้วแต่คนชอบนะครับ ว่าไออันไหนดีไม่ดีอันนี้คือไม่ได้พูดถึงนะครับ ในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ การใช้งานอะไรต่างๆนี่คือจะไม่พูดถึงเพราะว่ามี อ่าหลายๆท่านหลายๆคลิปก็ทำไปแล้วนะครับ อันนี้มารีวิวแบบบ้านๆนะครับ ก็คือผมจะมา ดูนะครับ พามาดูในในส่วนของกล้องนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ว่าวิดีโอเป็นยังไงกล้องเป็นยังไงกล้องหน้ากล้องหลังเป็นยังไงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ในส่วนของวิดีโอนะครับ ก็ ดูความแตกต่างนะครับของตัวเจ้า สิบสอง Pro Max นะครับกับ Note ยี่สิบ Ultra ห้าG นะครับ ผมจะพามาทดสอบเจ้าตัวกันสั่นนะครับ Super Steady ของอยู่ใน อ่าตัวอ่าตัว อ่า Samsung เรียก Super Steady แต่ว่าอยู่ตัว อ่า iPhone นะครับ ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ใช่สาวกนะครับผม ก็อันนี้ครับ ผมก็เดินอยู่นะครับ อันนี้ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ก็วิดีโอกล้องหน้าอันนี้ผมก็เดินนะครับ ก็ดูระบบกันสั่นนะครับ แล้วก็ดูสีนะครับของความสดนะครับของแต่ละค่ายนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ครับ ก็อันนี้ครับก็เดินถ่ายนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วแต่ท่านชอบครับ ชอบ iPhone ก็ iPhone ซื้อ iPhone นะครับ ถ้าชอบ Note นะครับ ก็ซื้อ Note ครับผม
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go.
ครับ วันนี้นะครับก็พามาชมในส่วนของกล้องนะครับของเจ้าตัว iPhone กับเจ้าตัว Note ยี่สิบ Ultra ตัวนี้ แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับชมชอบส่วนความชอบส่วนบุคคลนะครับท่านใดที่ชอบแบบไหนนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อนะครับตามใจที่ตัวเองชอบนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย